ในลำดับแรก ดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมประมง ท่านมีศักดิ์ ภักดีคง ได้กรุณากล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธีในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน กระผมในนามของข้าราชการกรมประมง มีความปลาบปลื้มและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้กรุณา สละเวลาอันมีค่า มาให้เกียรติเป็นประธานในงานครบรอบวันสถาปนากรมประมง ปีที่ 94 พ.ศ. 2563 ในวันนี้ กรมประมงได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็นกรมรักษาสัตว์น้ำ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2469 ทำหน้าที่ดูแลสัตว์น้ำ กำกับควบคุมการใช้ประโยชน์พืชพันธุ์สัตว์น้ำ วันนี้จึงเป็นวันที่กรมประมงมีอายุครบรอบ 94 ปี ตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน ซึ่งเป็นประธานในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำออนไลน์มอบโล่รางวัลพร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการต่อไป กรมประมงและคณะผู้บริหารขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันครบรอบปีที่ 94 ในปีนี้ ขอกราบขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประมงเป็นอย่างสูงค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ก็คงเป็นการครบรอบอีกหนึ่งปีนะครับที่ ผมได้มีโอกาสได้มา ร่วมงาน ในวันครบ การจัดตั้งกรมประมงนะครับซึ่ง ปีนี้ก็เป็นปีที่ 94 นะครับ ถ้าเป็นคนก็ต้องถือว่า เกือบจะ พ้น จุดซึ่ง เกือบจะครบ100 ปีนะครับ ซึ่ง100 ปีสำหรับคนไทยถือเป็นมงคลนะครับ ผมคงไม่มีโอกาสมาร่วมปีที่100หรอกนะฮะ เพราะมันอีกนานมากนะครับ แต่ก็เป็นความภูมิใจนะครับ ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ ในชีวิตในวันหนึ่งได้มีโอกาส ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้มาร่วมทำงานกับพี่น้องในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มาร่วมกับพี่น้องข้าราชการกรมประมง ดูแลแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนนะครับ ผมก็อยากให้ข้าราชการในกรมประมงนะครับได้คิด ในส่วนในการที่จะทำอย่างไร ในการที่เราจะช่วยกัน เพิ่ม ทรัพยากรทางธรรมชาติของเรา นอกจากรักษานะครับ มันอาจจะเพิ่มตามธรรมชาติเนี่ยแต่ผมว่ามันต้องมีวิธีที่ทำอย่างไรที่จะทำให้ทรัพยากรของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น โดย อาจจะเป็นเทคโนโลยี อาจจะเป็นงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ กับพี่น้องประชาชนนะโครงการที่รัฐบาลได้ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วนของภัยแล้งกับน้ำท่วม นะไม่ว่าจะเป็นปลานิลแปลงเพศ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับ ผมว่านี่ครับคือสิ่งที่พี่น้องประชาชนสามารถได้รับตรงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกท่านอธิบดีไปนะครับ เมื่อให้ไปแล้วเนี่ยต้องใส่ใจ ต้องติดตาม นะครับ เพราะอะไรครับเพราะผลที่ได้รับจากการที่เราทำงานเนี่ย พี่น้องเกษตรกรเป็นคนได้รับโดยตรงจากผลตรงนี้ วันที่ผมลงพื้นที่ครับไปทำไปตรวจราชการและมีโอกาสได้ร่วมกับกรมประมงไปปล่อยปลาปล่อยกุ้งมั่งนี่ครับ รอยยิ้มของพี่น้องเกษตรกรเป็นรอยยิ้มที่บริสุทธิ์จริงๆ เป็นรอยยิ้ม ของคนไทยอ่ะเนี่ยคือคนไทยอ่ะ นะซึ่งแตกต่างจากชาติอื่นในโลก ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า กรมประมง จะเป็นกรมที่ สร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชน สร้างโอกาสและความหวัง ให้กับพี่น้องประชาชน ภายใต้วิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ภาคการเกษตรของเรา จะเป็นภาคที่มีบทบาท สำคัญมากที่สุดภาคหนึ่งของประเทศ ผมขอ แสดงความยินดีกับท่านอธิบดีผู้บริหารกรมประมงและก็พี่น้องข้าราชการกรมประมงทุกท่านนะครับในโอกาสครบรอบการก่อตั้งใน 94 ปีนะครับ มีการเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งนะครับแต่ผมเชื่อว่ากรมประมงเนี่ยจะเป็นชื่อสุดท้ายที่จะอยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไปนะครับกรมประมงจะเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกร จะเป็นความหวังของประเทศชาตินะครับและขอให้ข้าราชการทุกคนได้สร้าง โอกาสและความหวังตรงนั้นนะครับให้ประสบความสำเร็จผมให้กำลังใจนะครับและตราบที่ผมยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ณที่ตรงนี้นะครับจะทำงานร่วมกับทุกท่านให้เปรียบเสมือนเป็นคนในครอบเดียวครอบครัวเดียวกันไม่ใช่เจ้านายกับลูกน้องนะแต่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันครับผมขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณท่านรัฐม มนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ขออนุญาตท่านยังอยู่ด้านบน
เรามานับถอยหลังดังๆไปพร้อมๆกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นายท้ายเรือส2กองตรวจการประมง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดิฉันขออนุญาตยินดีกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เซตที่1นะคะที่ยังอยู่ด้านบนเวทีนะคะ เป็นเกษตรกรดีเด่นนะคะ รางวัลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งความภูมิใจค่ะ ที่ข้าราชการกรมประมงได้ใช้ความรู้ความสามารถของตนค่ะ มาประยุกต์ใช้กับการทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเรานั่นเองค่ะ
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
สามารถจัดการแหล่งน้ำ ใน ลาซาด้าแล้วไป